On ครบไหมครับ
ใครยังไม่เปิด
ใครยังไม่เปิด wireless นะคะ
เอาคำถามแรกมิวโกงอายุคือยังไงคะไม่ใช่
อุ้ยใครถาม
มันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้คะ
<laughs> ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเส้นผมมันเกิดอะไรขึ้นคะอยู่ๆมันก็แบบ
เส้นผมมันแบบ อยู่ๆแบบ สงสัยนอนตื่นมาแล้วสีมันเฟด
อ๋อ
สีปอกหมอนตกใจ
เอาพร้อมไหมครับทุกคน
<laughs> กลับไปดูหมอนก็คือเปลี่ยนสี
พร้อมครับ ไปค่ะ
ครับ
อามิวจ๋า Mewtropolis ยังไงครับปีนี้
ก็วันนี้ก็เป็นธีม fan meet วันเกิดครับผม ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เป็นแฟนได้มีความสนุกในทุกๆปี ธีมนี้ก็จะเป็น Mewtropolis ก็คือเหมือนประมาณว่าภายในเมืองแห่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม
อืม
ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมากๆใน fan meet แล้วก็โชว์ต่างๆ ที่มาพร้อมกับ guest แขกรับเชิญหลายๆคนในปีนี้เลยครับทั้งรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นก็จะเป็นแขกที่แตกต่างกันไป
ใครเป็นต้นไอเดียว่าแบบต้องมาธีมเมืองธีมอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่เหมือน ทั้ง fan meet ที่จัดเอง
อืม
แล้วก็ fan meet ต่างประเทศที่เราไปจอยๆนะครับมันเหมือนธีมอะ
อืม อืม
ทำไปเยอะมากเหมือนกัน
เออ
ทุกครั้งก็จะต้องมานั่งแบบนั่งคุยกับทาง organize ครับผม มานั่งคุยว่าเอ๊ะปีนี้เราควรจะเล่นอะไรดี แล้วอะไรที่แบบยังไม่ได้เล่น
อืม
คือเหมือนช่วงปลายปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับผมมันจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยมีการแบบประกวดแต่งตัวเรื่องอาชีพ
อ่า
แล้วเห็นความแบบแต่งตัวอาชีพเนี่ยมันดูสนุกดี แล้วมีหลาย ๆ อัน create มาก ๆ ก็รู้สึกว่าถ้าเราเอาธีมเนี้ยมาเล่นกับแฟน ๆ คือทุกครั้งต้องบอกว่าจะมีการประกวดแต่งตัวอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ก็รู้สึกว่าถ้ามาเล่นเรื่องแต่งตัวอาชีพเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผม
อืม
ก็ เซอร์ไพรส์มาก ๆ คือเห็นแฟน ๆ เดินเข้ามาในงานอ่ะ
วัน
แต่งเต็มมา
วันนี้คือสุดกันมาก
ก ที่สุดมากคือแบบเลือกยากเหมือนกันว่าจะให้ใครชนะดีเลยครับ
อืม
แล้วมิวจะมีกี่ชุดครับวันนี้
โอ้ยแน่นอนก็คือเป็นปกติที่ผมก็จะมีการเปลี่ยนชุดเยอะมากๆในแต่ละคอนเสิร์ตก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เออ
ประจำแล้วแหละ ที่เราจะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆตามโชว์เลยครับผมก็รอติดตามมาได้เลย
อย่างโชว์วันนี้มีกี่ part มิว
โชว์วันนี้เหรอครับ คือในแต่ละรอบจะมี part ที่ไม่เหมือนกัน รอบหนึ่งน่าจะ3-4 part ได้เลยครับผม ก็จะมีแบบหลากหลายแบบ
เกตก็ไม่เหมือนกันด้วย
guest ก็ไม่เหมือนกันด้วย
แต่เพลงเพราะๆของมิวได้ฟังทุกเพลงแน่นอน
โอ้ยได้ฟังแน่นอนครับผม guest นี่ประมาณ500คนได้ที่มา
เขาบอกไม่บอก
มีมิวอยู่ในนั้น
ขอโทษครับ
มีมิวอยู่ในนั้นด้วย
fan meet เลิกกี่โมงก่อน
ซึ่งไม่มีผมในนั้น
แล้วสองรอบ
ครับ
จริงๆมิวมันจะมีเพลงพิเศษอะไรมากไหมฮะสำหรับ
สำหรับครั้ง
ก็
นอกจากเพลงของมิวเองแล้ว
ครับก็แน่นอนว่าจะมีทั้งเพลงผมเอง แล้วก็มีเพลงที่ไป cover ด้วย ก็รอติดตามกันได้เลยครับผมก็จัดเพลงมาให้เข้ากับ guest มากๆ รอลุ้นเลยว่า guest เป็นใคร แล้ว guest คนนั้นจะได้เพลงไหน ก็รอดูในคอนได้เลยครับ
แฟนๆแบบ
guest แต่ละคนนี้จะมาแตกต่างกันเลยไหมฮะ
หูยแตกต่างกัน ทั้งอายุอานามด้วย
แสดงว่า range อายุมีความต่างอยู่
มีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันครับต้องรอติดตาม
รวมทั้ง part โชว์ moment ของโชว์แต่ละแบบจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันแบบ5 ขวบมาเลยเด็กๆ5
ตั้งแต่5 ขวบ
ขวบมาเลยร้องเพลง
โอ้
<laughs> ไปเรื่อยมาก คาดหวังแล้ว
เออ
มันจะมี part โชว์ของคุณตุลอยู่ด้วยไหม
ต้องรอติดตามครับผมแต่ถ้าใครได้ตามโซเชียลอยู่ก็จะเห็นว่าตุนมาช่วยขายของอยู่ข้างล่างรับหน้าให้แทนเรียบร้อยแล้วระหว่างที่ผมไปซ้อมอะไรเงี้ย ก็รอติดตามครับ
เป็นไงบ้างการเดินทางของมิวสุริจนมาช่วงอายุเลข3กว่า
สามกว่า <laughs> สามกว่าเลย
ด้วยกว่าด้วย
อุ้ย
อุ้ย
ย้
คำถามแรงมาก
สามกว่าเลยจริงๆก็ต้องบอกว่าใช้เวลาอยู่ในวงการเนี่ย ถ้านับจริงๆตั้งแต่เริ่ม cast งานมาก็โอ้เป็นสิบเท่าไหร่แล้วอะ น่าจะ16 ปีได้แล้วอะอุ้ยนานมากๆเลยอะ
ำครึ่งชีวิตเนาะ
จริงๆ เด็กๆบางคนก็ <laughs> เขาเพิ่งเกิดแล้วอะ ครับผมก็รู้สึกว่าใช้เวลาอยู่ในวงการมาค่อนข้างอาจจะบอกว่านานก็นานถ้ามองไม่นานก็ไม่นานแต่ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆที่ได้ทำงานนะตรงนี้ครับผมแล้วก็คิดว่าในอนาคตต่อๆไปเนี่ยมันก็จะมีงานอีกหลากหลายแบบที่เราจะได้เข้าไปร่วมแล้วก็ ยังคงความสนุกนี้เอาไว้อยู่แน่นอนครับ
แต่หลายคนแซวคุณนะว่าคุณโกงอายุมาก
<laughs> โกงเหรอโกงด้านไหนดีครับ
คือหน้าตาไม่ไปเลยอ่ะหน้าตาเหมือน20สตาร์ไว้อะไรเงี้ย
โอ้ยขอบพระคุณครับผมนะอยู่ที่การดูแลตัวเอง นอนหลับแบบ8 ชั่วโมงดื่มน้ำดื่มน้ำ2 ลิตรทุกวัน
จริงหรือไม่ จริงหรือไม่
<laughs> สวดมนต์ทุกวันชินะบัญชร
ดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงนอนวันละ8 แก้ว
อืมโอ้ยนอนวันละ8 แก้ว
หรือเพราะมีความรักเลยทำให้เด็กลง
อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
อย่าลืมไปมีความรักกันนะครับทุกคน
ว้าย
<laughs>
แต่แม้ว่ามิวจัดงานข้างไหนแฟนคลับก็ตามให้กำลังใจ support กันแน่นทุกครั้งเลยมิวเป็นไงบ้างกับการเดินทางเขาก็เดินทางมากับมิวด้วย
อุ้ยใช่ อันนี้ก็ต้องเป็น ครับต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆมากๆเลยที่คอยติดตามมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคอยสนับสนุนคอยให้ความรักคอย support ต่างๆไม่ว่าจะทำอะไรเพราะว่าในวงการบันเทิงตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายมากๆเลยนะเราสามารถทำงานได้หลากหลายแบบมากๆแล้วก็แฟนๆก็ยังสนับสนุนเราในทุกผลงานก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่าอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับก็มีอีกหลายอย่างที่จะได้ชมในปีนี้แน่นอน ปีที่แล้วถ่ายไป4เรื่องอ่ะ
อ่ะ
ก็น่าจะได้ on air ในปีนี้ก็มี2เรื่องแล้วที่จะได้ on air ช่วงมีนา ก็จะมีละครเรื่องรักสลับลายครับผมอันนี้ก็เล่นกับพี่ปุรุษฝนทิพย์ช่องวัน แล้วก็จะมีซีรีส์ Home Room 29 ตัวประกัน เป็นซีรีส์ที่ cast เยอะมาก ตอนถ่ายทำก็สนุกมากๆ ก็ได้ดูทาง True แน่นอนครับ
step ก้าวต่อไปของมิวสุในปีนี้โปรเจกต์ต่อไปที่จะต้องทำต่อไปที่ให้เซิร์ฟแฟนคลับได้ตาม
ก็ถ้า part ปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นก็จะเห็นว่าผมเริ่มขยับไปด้านธุรกิจเพิ่มมากขึ้นในต้นปีนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ไปอีเวนต์ก็ประชุมเยอะมากจริงๆแบบ จะเป็นลม <laughs> <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีครับผมก็เป็น part ใหม่ที่ได้รอติดตาม แต่ว่าเรื่องการถ่ายทำต่างๆเนี่ยก็คิดว่าช่วงกลางปีจะเริ่มกลับมาถ่ายทำแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าเร็วๆนี้แบบมีไปร่วมโปรเจกต์อะไรบ้างครับผม
คือคุณมิวก็ยังไม่ทิ้งงานเกี่ยวกับงานในวงการไม่ใช่ว่าไปทำธุรกิจอย่างเดียวเลยนะ
แน่นอนแน่นอนยัง อ๋อไม่ไม่ไม่ยังชอบการแสดงมากๆอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ เหมือนมีอีกหลากหลายบทบาทที่ยังไม่ได้ลอง แล้วก็คิดว่าจะได้ลองเร็วๆนี้ ก็อยากจะอาฝากติดตามก่อนที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ก็เป็นบทบาทที่ตั้งใจมากๆเลยทั้งสองเรื่อง อันนึงจะมีความแบบดราม่าอันนึงก็จะมีความแบบ suspense สืบคดีต่างๆ ก็สนุกทั้งสองเรื่องเลยครับฝากติดตามด้วย
ยังมีอะไรที่มิวสุภสิทธิ์ยังไม่ได้เล่นอีกเหรอสำหรับบทบาทการแสดง
โอ้ยเยอะแล้วเรายิ่งแบบพอยุคสมัยใหม่อะครับรู้สึกว่าในทางบทเนี่ยมันมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆ มันทำให้พอได้อ่านบทใหม่ๆนะตื่นเต้น คือถึงแม้ว่ามันจะมีบางเรื่องมีความคล้ายกัน แต่พอ character หรือว่าวิธีการนำเสนอของเรื่องแตกต่างกันไป มันก็จะได้โทนอีกแบบหนึ่งเลย ก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
สำหรับวันเกิดปีนี้ของมิวสุภสิทธิ์มีอะไรให้เป็นของขวัญตัวเองบ้างไหม
ให้ของตัวเองเยอะมากเลยอะ <laughs> ช่วงที่ผ่านมา
ให้มาตั้งแต่ต้นปีเลย
ให้มาตั้งแต่ต้นปียาวๆเลย เลยไม่ค่อยอยากให้แล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะเกินงบ
มีชิ้นใหญ่ๆให้ตัวเองบ้างไหม
มีชิ้นใหญ่ๆให้ตัวเองก็ซื้อผลงานศิลปะไปเยอะเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีเตรียม
อืม
ก็เงินใช้ไปเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เงินใช้ในทางธุรกิจก็เยอะมากๆเหมือนกันครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้ที่ช่วงวันเกิดที่ให้กับตัวเองได้ก็น่าจะเป็นวันนี้แหละครับ ที่จะมอบความสนุกให้กับแฟนๆทุกๆคน แล้วก็มา enjoy กัน ก็คิดว่าภาพแฟนๆยิ้มแล้วก็ happy กลับไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีของผมแหละ อุ้ยดราม่าเฉยเลย
เออ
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 <laughs> ตบเองด้วย
เอาพอย้อนไปกับแฟนคลับอย่างเงี้ยเขาแฟนคลับกับมิวอะโตกันมาแบบแค่ไหนแบบเห็นแบบการเติบโตเขาไหมกับแฟนคลับเราเอง
นอกจากเรื่องอายุอะ
นี่ตอนนี้คือหัวคือคำว่าโตมาแค่ไหนนี่ไปทางอายุก่อนเลย <laughs> 16 ปีก็น่าจะโตกันมาเยอะเหมือนกัน
เออ
<laughs> ก็บางคนจากไม่มีลูกมีลูกแล้วครับ
มีลูกแล้ว
แล้วก็พาลูกมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็น่ารักมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงยุค การเปลี่ยนแปลงทางแบบช่วงวัยต่างๆ หรือว่าทางสื่อต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงกันไป เราก็จะได้เห็นแบบวิธีการแสดงเมื่อก่อนปัจจุบันเป็นยังไงรวมทั้งแนวเพลงต่างๆ ที่ถูกเปลี่ยนผ่านกันมา รวมทั้งในทางด้านศิลปะด้วยเหมือนกัน ช่วงเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าทางศิลปะมันถูกเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ก็คิดว่าแนวโน้มในอนาคตมันก็จะมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็น่าจะได้สนุกกับแฟนๆอีกเยอะมากๆเลย
อย่างตัวแฟนมิตก็เหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกปีอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับผมช่วงวันเกิดก็จะเป็นแบบธรรมเนียมแล้วที่เดี๋ยวช่วงวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มล็อกวันแล้วแฟนๆก็จะเริ่มถามแล้วอุ๊ยวันเกิดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะได้แบบแฟนๆต่างชาติจะได้เริ่มจองตั๋วหรือว่าแฟนๆจะได้เริ่มลาหยุดกันแล้วว่าเป็นช่วงไหนดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็พยายามจะให้แบบแฟนๆสะดวกด้วยครับก็เลยก็จะเป็นแบบวันหยุด ที่แบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
แต่พรุ่งนี้ก็จะมีทำบุญที่วัดกู้อีก
ใช่นี่ก็เหมือนเป็นประเพณีอันหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่
แล้วนะ
ใช่ไหม
เป็นประเพณีจริง
ใช่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัดกู้ครับผมก็เหมือนเป็นการทำบุญวันเกิด ก็ส่งเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองรวมทั้งแฟนๆด้วย
เออ
ครับผมยังไม่ยาวเลยตั้งแต่บวชมา <laughs> ก็ คุ้นเคยกับวัดดี
แต่เหมือนว่าเวลาทำบุญวันเกิดทุกครั้งมิวก็จะแบบว่ามีเอาของแจกเนาะให้กับแฟนๆชาวบ้านแถวนั้น
ใช่ใช่ครับผมก็เหมือนอาจจะแจกชาวบ้านแถวนั้นด้วยบริจาคที่วัดด้วยครับผมแล้วก็ แฟนๆเขาก็จะส่งแบบ food truck มาแล้วก็จะมีแบบ session ในการแบบเหมือนแจกของกันแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น festival ย่อมๆสำหรับแฟนๆแล้วกัน น่ารักมากๆเลยครับ ส่วนใหญ่ขายดีก็จะเป็นไอติมนั่นแหละเพราะอากาศประเทศไทยเนาะ
ใช่ช่วงนี้น่าจะร้อนมาก
แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่คนถาม
<laughs> ตอนนี้ก็25แล้วครับ
อืมใช่
กำลังเข้าสู่เบญจเพส
ใช่
อ๋ออย่างงั้นต้องระวังนิดนึง
ต้องระวังหน่อยนะเป็นประเภทต้องระวังนิดนึงนะ
เออต้องระวังเออจริง
อ่ะใครไปเลยครับฝากพี่มิวฝากนิดนึงอ่ะ
ๆได้ครับผมก็ฝาก fan meeting วันนี้ด้วยครับผมชื่อ Mewtropolis ก็มา enjoy กันได้ครับผม มี2รอบด้วยกันก็รอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นเดี๋ยวเนี่ยใกล้จะถึงเวลารอบแรกแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้มาแล้วก็ดูผ่านทางไลฟ์เนี่ยจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับโชว์นี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากผลงานภายในปีนี้ที่คิดว่าจะได้ on air ก็จะมีที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องรักสลับลายครับผมก็เป็นละครกับพี่ปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็จะมีความดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นด้วยแล้วก็เรื่องซีรีส์โฮมรูม29 ตัวประกันอันนี้ก็จะเป็นแนว suspense ที่มี cast เยอะมากๆก็มีเด็กประมาณ 20-30 คนได้เลยตอนถ่ายทำก็สนุกมากๆก็ได้เริ่ม on air แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็มีหนังกับพี่อนันดาชื่อ Replace Me ก็เป็นหนังผีเรื่องแรกเลยถ่ายทำกับพี่โขมก้องเกียรติก็หวังว่าจะได้ดูเร็วๆนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าตอนถ่ายทำนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะเรื่องนี้ ก็ตั้งใจมากๆเลยก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูกันนะครับแล้วก็มีซีรีส์กับพี่ออมสุชาเรื่องถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รักก็จะเป็น rom-com ก็เป็นคนละแนวกันหมดเลย
rom-com ครั้งแรกด้วยปะ
เป็น rom-com
ไม่ค่อยได้เห็นได้เล่น
ใช่ปกติได้รับ rom-com น้อยมากๆแต่ว่าทุกครั้งที่ได้เล่น rom-com ก็คือสนุก ก็อันนี้ก็คือแบบเหมือนมาเล่นกับเพื่อนเลยอะเวลาไปกอง <laughs> สนุกมากๆจริงๆก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับเรื่องนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็มีซิงเกิลที่อาใช้ขอตุนแต่งงาน เพลงชื่อ Absence ครับแล้วก็คิดว่าจะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามได้
Featuring ตุลไหมคะ featuring กับตุลไหมคะ
Featuring ยังไม่แน่ใจเลยว่าอยากมาลองด้วยหรือเปล่าถ้ามีโอกาสก็จะชวนมาลองด้วยครับก็จะเริ่มกลับมาทำ
แต่อย่างเรื่องงานเพลงก็ยังทำต่อเนื่องใช่ไหมซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อย
อัลบั้ม 2 ใช่ก็คิดว่าจะเริ่มกลับมาทำอัลบั้ม2นะครับเพราะเว้นจากอัลบั้มแรกไปหลายปีแล้วเหมือนกัน
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะมีทั้งไทยทั้งเทศเลย
อืมอ่ะธุรกิจล่ะธุรกิจล่ะ
อ๋อเออไม่ได้พูดเลย
เออ
ก็ทางฝั่งธุรกิจนะครับ ก็มีตัว One Skin Labs ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็กำลังจะมีตัว One Surgery ก็จะเป็นตัวทางคลินิก แล้วก็จะถูก develop เป็นตัวโรงพยาบาลในอนาคต ก็จะได้ฤกษ์เปิดในเมษายนนี้แล้วก็เสียงเหินเลยแวะเวียนกันมาได้ครับผม แล้วก็มี We Are Young Cafe ก็จะเป็นคาเฟ่ธีมที่เหมือนเป็น collab กับงานศิลปะ ซึ่งเราจะเชิญชวน artist ต่างมา collab ตามช่วงฤดูกาลต่างๆ ก็แวะมากันได้ที่โครงการ The Glass บางนาครับ แล้วก็มีเท่านี้ไหมเนี่ย
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ประมาณนี้ก่อนละกัน ครับผม เดี๋ยวมีอันใหม่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต
อันนี้
ที่โครงการนั้นต้องจ่ายค่าเช่าด้วยป่ะคะ
ทำงานใช้เงินหรือทำงาน
ทำงาน
ทำงานสร้างครอบครัว
สร้างครอบครัว
สร้างครอบครัว
ที่มีโรงงานแล้วที่โครงการต้องจ่ายค่าเช่าป่ะคะ
หาเงินมาแต่งงาน
เอ้ย
ก็อยากจะไม่จ่ายแต่ก็ต้องจ่าย <laughs> ก็ต้องจ่ายครับผม
เราได้ผู้ร่วมหุ้นอยู่แล้วเราต้องจ่ายด้วยเหรอ
ก็ต้องจ่าย
ราคา50%ป่ะคะ
ก็ไม่50อยากให้50เหมือนกัน ฝากบอกแม่ได้ไหม <laughs> คุณแม่เป็นคนคิดเงิน
เราเสริมอีกหนึ่ง part ที่แบบต้องไปเป็นแบบว่าหุ้นส่วนทำธุรกิจด้วยกันอะเป็นยังไงบ้างอะกับอะไร
ครับ สนุกนะครับ
อืม
เหมือนพอเหมือนเราได้เห็นชีวิตของเราในหลากหลายแง่มุมแล้วพอทางด้าน business ก็เป็นแง่มุมที่ดีเหมือนกัน เหมือนมีอะไรก็ปรึกษากันได้เพิ่มมากขึ้นครับ แต่ว่าพยายามสิ่งที่พยายามจะเบรกกันก็คือเหมือนตอนกลางคืนจะพยายามไม่จะไม่คุยเรื่องงานแล้ว เราแบบเป็นเวลาที่ relax ดีกว่า
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
พี่มิวกล้อง